กินก้อยหน่อยดิกินข้าวเสือดิ
นี่ไงก้อยปลาเสร็จแล้วนะครับ อุ้ยมาแล้วแล้ว อะไรของเขาวะ ทุกทีเลยกินข้าวทีไรอ่ะ อยู่ปะ ดึงเข้าต่อ
สองรอบแล้วนะ
เข้าอีกแล้วน่ะ เรียบร้อย
เมื่อกี้ก็เข้า แต่เอ๋ต้องตีไปไกลกว่านั้น
เออ
สองรอบแล้วเข้าต่อสองรอบแล้ว
เออ
ตีเข้ามาตวัดก็เข้าระวังคัน
โอ้
ดึง ปล่อยสายหย่อนไว้ก่อนได้เอ๋เผื่อปลามันติดแล้วมันจะออกเอง
ครับครับใช่ใช่เผื่อมันกลับ
หย่อนลอยไว้เลยแล้วก็กินข้าวไป
ไม่รู้กล้องจับทันเปล่าไม่รู้เสียงลอกเมื่อกี้นะแอกเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวมันก็ออก
นะครับกำลังจะเรียกท่านผู้ชมมากินข้าวกันนะครับ ก้อยปลานะครับ นี่สะเดามัน นี่ต้มยำเต็มหม้อนะครับข้าวเต็มหม้อนะครับนี่
หอมมะลิไหม
ข้าวหอมมะลิไหมนะครับ
มาจาก LA
LA เหรอ LA
101แอดจริต
<laughs>
LA
LA เรียก
101
LA
101
101แอนจริต
หอมไหมแป๊ะ
ครับ
อิ่มแล้วเหรอ
นะครับกินง่ายๆนะครับ
ข้าวหอมไหม
ลูกโดดก็มีนะครับมามามาพี่น้องมา กินน้ำกันครับ
จวดจว
การใช้ชีวิตในเรือ
ด
ง่ายๆนะครับ
ไปเออเดี๋ยวผมดูให้ยาก
นะครับมากินด้วยกันครับ ลุย
สองรอบแล้ว
ซิมเบิงซิมเบิง
ต้องมีให้ลุ้นต้องมีให้ลุ้น เดี๋ยวคืนนี้พี่นอนไม่หลับหรอกเจ๊
โอ้ถ้า ดูดิไอตัวนั้นก็ดังไอมาหย่อนข้างนี้ตัวนี้ก็ดัง
ของเขาดีของเขาดี
นู่นนู่นข้างหลังได้ปลานู่นนู่น
ไปยัง
ได้แล้วผมเอาไว้ใส่ในตะกร้านั่นน่ะ
เอายา
ผมล่อไป5 ตัวแล้ว นะครับ
เอาไอ้นี่สี่ตัวก็เลยจะชินอยู่
เดี๋ยว
อีกแล้วเหรอครับพี่น้อง แม่งโดนชุดช็อตเลยอะ
เดี๋ยวไม่กินโชว์พี่น้องเรา ก็ต้องแบบนี้
ไอตัวนี้แหละไอตัวที่ใส่หลังเมื่อกี้แหละ
อืมอืมอืม
เข้าไปแล้วเนี่ยไปข้างปากเลย
ฟังเสียงเคี้ยวครับ กรอบกรอบเหมือนถั่วเลยนะ หวานเหมือนถั่วเลยนะ
กลิ่นขึ้นจมูกเลย ไอเม็ดเมื่อกี้
ไอ้ไหม
พอพี่น้องครับ น้ำตาไหล พอเข้ากล้องโดนทีเลย
โดนทุกหยอดนะ นะเพื่อความสนุกสนานนะครับโอ้ยบรรยากาศ มาเด้อพี่น้องเด้อ
กลิ่นขึ้นจมูกเลย
ครับสะเดามันครับ มาจากเลดอนจริตเหมือนกัน แม่ลอง
สดๆ ยาก
อันนี้ก็ดิบนะครับ
เรียกว่าอะไรนะ
นะครับ
ต้มยำปลาเก๋า
จิ้มวาซาบิ
โอ้โห
เฮ้ย
เลย
ผมว่าผมหยิบเม็ดเล็กๆนะเมื่อกี้นะ
ไม่เล็กแล้วครับเท่านี้ก้อยเลยครับ
พริกลาวด้วยเนาะพริกขาวอ่ะตัวเผ็ดเลยอ่ะ
พี่เขาเรียกอะไรพี่ไก่ครับพี่กะเหรี่ยงอ่ะ
ใช่ปะ
พี่ก็เหลียง
ใช่ปะ
พี่ก็เหลียง
พริกกะเหรี่ยงอะ
ใช่ป่ะ
นี่กะเหรี่ยงมันจะเม็ดป้อมๆไม่ใช่
มันจะป้อม
เนี่ยครับ
เออมันจะป้อมอันนี้มันยาวนะเม็ดขาวนะ
พอกัน
อันไหนที่เขาเรียกว่าพริกลาวพริกลาวที่วันเผ็ดๆอ่ะคล้ายๆกันปะ
นี่แหละมั้งผมว่า
น่าจะอย่างนี้เนี่ย
เออ
อืม
ถ้าว่ากะเหรี่ยงมันจะเป็นเม็ดแบบเหมือนป้อมๆเหมือนอะไรนะลูกสาลี่ลิ้นจี่ปะ
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ดิสตรอเบอรี่ ลูกเหมือนลูกสตรอเบอรี่ปะ
อืม
ใช่ปะ หรือเรียกอะไรก็ไม่รู้โอ้พี่น้องเอ้ย
มันจะฉุนๆหน่อยอะกินมันจะ
นี่ ปึ้งเลยล่ะ
โอ้โห
ไม่เผ็ดเลย
ขึ้นจมูกเลย
กินข้าวไปเยอะ
จริง
ข้าวเนี่ย เจอเม็ดเดียวเมื่อกี้
นะครับบรรยากาศ นะครับ คนนี้ตกปลาก็ตกนะครับห่วงปลาก็ห่วงโอ้ย มาหัวหน้ามาเห็นแล้วก็มากินครับ
อืม
นะครับมาเด้อพี่น้องเด้อ
เนื้อปลาแน่นๆครับ
นี่เก๋าที่ต้มแล้วใช่ไหมเห็นไหมเหมือนที่ผมว่าไหมมันจะเป็นแบบเนี้ย ครับมันจะดึงมันสุกนะแต่ถ้าตัวมันใหญ่มันจะเด้งดึงเนี่ยเนื้อเด้งแล้วแต่ความชอบ
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
เดี๋ยว
พอแล้วครับพอแล้วครับเอาแค่
อ่ะ
ช็อตเดียวพอแล้วครับ
ละ
ไอ้ช็อตนี้ไม่ต้องครับ
อ๋ออันนี้มันต้มยำเนาะอ๋อมันไม่ค่อยเข้ากันนะ
ครับผม ข้าว
อันนี้หวานหน่อย
เนื้อนุ่ม
มันเสียงไม่ได้กวบกวบแบบเมื่อกี้อ่ะ ใส่สัก2 เม็ดกำลังสวย
ผมมันดีเนื้อแท้ อร่อยปากและบากตูด
โอเคครับนะ บ๊ายบาย
ขออนุญาตกินก่อนนะครับ
ไม่เดี๋ยวกินโชว์นานเดี๋ยวพี่น้องเขาบ่นเราอีก
เดี๋ยวน้ำลายจะไหลครับ อดใจไม่ไหว
หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วก็จะเนาะแล้วก็นู่น
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ
มาดิครับ มาดิ เรือได้ยินเสียงเรือเออเอออยู่อ่ะ นะครับมากินข้าวกันต่อครับ
กินบอลลง